หนึ่งสอง
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าครอบครัวน้องครีมสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แทนอะไรนี้
มาแกะผ้าห่ม้
โอ ย อันนี้นะคะเป็น
หาที่เปิดก่อนลูก
ของฝากจากคุณแม่พรนะคะคุณแม่พระจากออสเตรเลียนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผ้าห่มแล้วก็ให้แม่ควานช่วยเป็นสะพานบุญนะคะนำไป แจกให้กับครอบครัวช้างนะคะ ครอบครัวใครบ้างนั้นก็ต้องไปรับชมกันนะท่านขาก่อนอื่นเลยนะต้องให้พวกควานแกะก่อนนะคะ อันนี้ไหนดึงอันนี้ดิหมวย
ดึงได้ไหมบอก
โอ้ทำไมผ้าห่มสวยแท้ ลืมวิธีแกะละมั้ง
จะแกะได้ไหมนี่
<laughs> พ่อควานแกะผิดด้าน
ส่งไว้ใช้ด้วยได้นี่
ใช้ได้ถุงใหญ่ด้วย
ใช่ถุงใหญ่ใส่ของได้
นุ่ม
ออกแล
โอ้
ว
อาปารู้จักทิศทางเอาหมวยถ้าดึงไม่ได้มันจะไม่ใช่ไม่ถูกนะ มันไม่ใช่ ให้ว่ามันปิดข้าง <laughs> ให้ว่ามันอยู่ข้างล่างแกะเลยอุ้ย
ตรงไหนเนาะ แกะเลยลูก
แกะแล้วค่ะแกะแล้วจ้าอ๋อมีกระเป๋าใจ
อันนี้ไว้โออันนี้ไว้ใส่ผ้าห่ม
ขนมมาจากไหนมัง
ซื้อมาไง
อ๋อนึกว่ามาจากในนี้ เดี๋ยวใส่ผ้าห่มแล้วก็ไปให้เขา
เดี๋ยวทำไมพื้นใหญ่จัง
ดูแม่ดูสีเขียว
จับดีๆกลางดีๆลูก
แม่ดู
อุ
สีเขียว
้ย
ดูน้องครีมหันหลัง ไหน
อุ้ยทำไม
ถือกันกี่คนดี
อู้
นอนได้สบายอ่ะ
โอ้ดู
โอ้ยทำไมใหญ่
ทำ
มา
ไหนกลางดูหน่อยสิอยากรู้ว่า
กลางดูหน่อยลูกกลางถือคนละมุมถือคนละมุม
ไหนอย่าเหยียบกระเป๋าผ้านะลูกนะ
ถือคนละมุมลูกโอ
มีไปด้วย
้ย อาคีมนอน หุ่มไอคีมได้สบายเลย
ไม่ได้ไม่ห่มครีมหรอก เนาะเอาไว้ฮะ
หนึ่งผืนแล้วเดี๋ยวพับไว้ก่อนนะครับ
ไม่ลงไปกินขนมก่อนนะ อันนี้ขออันนี้แล้วกัน
อู้ทำไมสวยแท้
ไหนเขาจับดูเขาดูเนื้อผ้าหน่อยได้ไหมคะ
สวยมากเลย
เขาดูเนื้อผ้าหน่อยค่ะ
นุ่มมากเลย้
อุ ย
ใครเอานี้
ดูมือแม่แก่นมันดำอ่ะ
หนูเอาอันหนูเอาเป่ายิงฉุบ
ละมุนละมุนมากเลย
ไม่เอาอันนี้ผมเดี๋ยว
ละมุนมากเลยนะคะละมุนมากเลยนะคะ
มันมีหลายนี่เอาอันนี้แล้วกัน
เออ เดี๋ยวจะไปวางไว้ข้างบนนะมวยจับไว้ก่อนหนูชอบตัวไหนลูก
อันนี้ยาวกว่า หนูชอบตัวนี้
หรอ
มันเป็นดอกไม้สีชมพู
มันชอบตัวนี้มันตัวสีเลย
อุ้ยแม่นี่
ชอบตัวนี้แหละ
อุ้ยมัน
อากาศดูทีละผืนลูกใหญ่ไหม
อากาศอุ้ย
เดียว
โอ้ทำไมมันแต่สวยๆแท้
เอาถุงนี้หมดก่อนถุงนี้ยังไม่หมดเลย
โอ้โห ผืนที่สองนะคะ
อุ้ยยาวอ่ะ นอนได้ 4-5 คนนะ
มีป้ายด้วย
โอ้นอนได้ 4-5 คน
โอ
ได้
โอ้ยน่ารั
ห
้
กอ่ะ
นึ่งสอง
มีภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาญี่ปุ่น
สาม แล้วก็สี่
โอ้ภาษาอะไรป้าก็ไม่รู้เลย
ภาษาญี่ปุ่น
ออสเตรเลีย
ภาษาออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อันนี้ขออันนี้แล้วกัน
พูดก่อนนี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 พับไปก่อน
การออกมา
ปล่อยไว้ก่อนลูกเดี๋ยวพับไว้ เอามาดูทีละผืนก่อนสองผืนแล้วโก้ยชนหัวกัน
ความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นนะคะ
อุ้ยสีฟ้าสวยอ่ะ
<laughs> อะไรก็สวยเอาหมวยเอาหมดคนเดียวเลยหมวย
หนูชอบสีฟ้า
ความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นนะคะ
อุ้ยอันนี้ก็สวยเหมือนกัน
เอ็กตาแล้วลูกเอาต้องเอาไปให้เขาอีก
อู้อันนี้นอนได้ประมาณ
อันนี้
1 ล้านคน
โอ
มันเยอะ
เดี๋ยวค่อยไปเลือกที่หลังเอาออกมาให้หมด
้ยว่าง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 ผ้าดีๆ
อุ้ยทำไมมีแต่สวยๆแท
ก่อน อุ้ยอันนี้หนู้ก็ชอบ
<laughs>
เอ้ยตกลงเอาให้หมดเลย
โอ้ตกลงเอาให้หมดเลยพี่การพูดถูก
อ่าสา
อุ้ยอันนี้ก็สวย ไอ้หมดเลยไป
หมวยว่าสวยหมดเลยเหรอ
อันนี้ก็ได้เอาไปเช็ดขี้มูก
เอาไป
โอ้โหเจ็ดกิโม
ไปไหนดิ
อุ้ย เอาอันนี้ก่อน
โอ้ยหนอพูดจา
โอ้ เอา
เอามาดูสีชมพู
ชมพู มันสวย
สวยเนาะใหญ่ด้วย
หนูเอาหมดเลย
น้องครีมพอรู้ว่าไม่ใช่ของกินนะไม่สนใจเลย
กลางดูลูกกลางดู
มา
อันนี้ดอกอะไร
น้องครีมนี่พอรู้ว่าไม่สนใจ
ดอกมะลิอันนี้ดอกมะลิ
กลางอย่างนี้หวะ
โอ้ยเรียกให้ถูกนะห
นะ
แม่จ๋า
มวยเอ้ย
แม่จ๋า
โอ้
เด็กทะลุก
ไหนเด็กทารก
นี่
โอ้ยเด็กทารกเด็กทารกนะคะ
แม่นี่
จ้า
9 บาท
9 บาท
ไม่ใช่ 9 บาท
กี่ปืนแล้วพ่อครบ6ปืนไหม
เลขที่9
4เหรอ
อีกแล้วเหรอ
ดีแล้ว
เก็บ
ขอนี้
ไม่ได้เอาไว้ใส่ให้เขาลูกวางไว้
นี่ผืนที่ห้า
อุ้ยผืนสุดท้ายสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ย
อ่ะกลางเอาลูกกลางออกดู
สวยทุกอัน
สวยทุกอันเลยดอกอะไรนี่อู้ดอก
สวยทุกผืน
ดอกกุหลาบ
กุหลาบหรือเปล่า
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
ไม่รู้อ่ะ
นะคะผ้าก็ใหญ่ใหญ่มากนะคะแม่พร
อุ้ย
ใหญ่แล้วก็สวยนะคะไหนโชว์ดีๆหน่อยผืนนี้โชว์ให้มันดีๆหน่อย
จับดีๆลูก
โอเคใหญ่สวยนะคะแม่พรขาเนื้อผ้าดีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวยทุกผืนเลยวะ
แม่นี่แม่
อยากได้ทุกผืนเลย
แม่จ๋า
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะแบ่งปันกันนะคะ
แม่ดูอาคิม
โอ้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 น้องครีมโอ้โอ้โอ้น้องครีมโอ้โอ้น้องครีมแม่งดูแม่งดูน้องครีมโอ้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 ป้าโอ้น้องครีมโอ้น้องครีมดีใจด้วยนะคะ ดีๆลูกดีๆแล้ว
เฮ้ย
ตกผืนกลางดูลูกสีอะไร
ก็อย่าวาง ไม่ใช่
โอ้อาหมวยสวยทุกปืน
อาหมวยอะไรก็สวยทุกผืนแล้วหมวย
อาหมวยสวยทุกปืนลูก
นี่เป็นหมายเลข
ลูกนี่จับดีๆลูก จับดีๆจับดีๆกลางดีๆหมวย
ไหนเยอะ โอ้โอ้ดูนะกิมให้นั่งดูนะกิมให้นั่ง กิมให้นั่งจริงจ้าดู
โอ้ยมีแต่สวยๆเลย
จะดูผ้าห่มเลยดูน้องคิมนั่งเนี่ย <laughs> คิมนั่ง โอ้ย
เดี๋ยวจะไปให้กับ
ใครนั้นต้องไปตามดูกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตามไปรับชมเลยจ้า ขอบคุณค่ะกันแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะแม่พรค่ะที่ให้แม่ควานเป็นสะพานบุญให้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะขอให้แม่พรและก็ครอบครัวนะคะจงมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นแม่ตะแก่นจะพับใส่กระเป๋าก่อนนะคะก่อนจะไปนำให้ควานช้างนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เรานะคะ พับนะคะบรรจุเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกล่องของขวัญอย่างนั้นเลยนะคะทั้งหมด6ชิ้นนะคะก็ข้างบน2นะคะ ข้างบน2ข้างล่าง4เป็น6นะคะขอบคุณคุณแม่พรและก็ครอบครัวนะคะขอให้คุณแม่และก็ครอบครัวนะคะจงพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะก็ขอให้สมหวังดังตั้งจิตตั้งใจไว้ทุกประการนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณคร
โอ้วางในขอบคุณใครเดียวอ่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะว่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปแจกให้กับ2บ้านนะคะเป็นบ้านใดนั้นตามไปรับชมเลยจ้า ของแม่ควานก็ได้2ชิ้นนะคะดีใจดีใจเร็ว
เย้
ดีใจก่อนดีใจก่อน
เย้
เย้
ไปดีกว่า
โอเคค่ะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงควานเขียวอูหนักมากนะคะควานเขียวบอกนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเค ได้รับแล้วนะครับ
บอกเลย
ขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่มอบความอบอุ่นนะครับ ความอบอุ่นให้ควานเขียวนะครับ
นี่
เป็นช่วงที่ถูกเวลานะครับ ช่วงนี้ช่วงหนาวด้วยได้ความอบอุ่นมากเลยครับสองผืนนี้อบอุ่นแบบ นะครับ ถึงลำไส้เลยนะ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยควานเขียวไม่แคนชอบนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณแม่พรนะคะเดี๋ยวคิวต่อไปก็จะเป็นของท่านใดนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะขอบคุณควานเขียวด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ยกคนเดียวไม่ไหวนะควานเขียวหนักนะคะเนื้อผ้าดีมากนะคะ
ครับหนักหนักนะครับนี่หนักมากเลยครับ
โอ้นะคะขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ ฮอปเอาปะ อันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์พ่อควานแม่ควานของน้องแหลมทองนะคะ ไปกันเลยมาถึงแล้วนะคะ ก็จะเจอโอ้สมุนเยอะจัง นี่ครับถึงแล้วนะคะ นี่จะเป็นแม่ควานนะคะแม่พานะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแล้วก็คุณพ่อสุดหล่อ
คนละผืนครับ
<laughs> พ่อโพสนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณ
บ
ค่ะ
คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่
ขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่จ๋าครอบครัวแม่น้องแตงโมก็ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งนั้นนะครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
แล้ว นี่ อ่ะแล้วเดี๋ยวแล้วอย่างนี้ได้ผ้าห่มสองผืนแล้วไม่ใช่จะแบ่งกันนอนบอกจะไม่นอนด้วยกันแล้วเหรอ
จะนอนด้วยกันครับ
ฮะ เอายังนอนด้วยกัน <laughs> ยังนอนด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ได้ที่นอนเนี่ย
เดี๋ยวพาดูน้องแหลมทองต่อนะคะแม่ควานก็ได้เป็นสะพานบุญเนาะขอบคุณคุณแม่พระนะคะ จากออสเตรเลียนะคะ คุณแม่พรนะคะอูแตงโมทักทายเลยนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ที่ให้แม่ควานเป็นสะพานบุญให้นะคะ ก็ได้ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ โอ้ดูดื่มนมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอปิดท้ายคลิปนะคะ ด้วยความน่ารักตรงนี้นะคะ มาดูน้องแหลมทองกันต่อนะคะ แจกจ่ายความสุขแล้วมาดูความน่ารักนะคะ ดูแม่สายโยกน้องก็จะดื่มนมป้าดูทำ ดูทำ โอ้ยดูทำโอ้โห โอ้ย มันไส้จังเลยเดี๋ยวยังไงจะขออนุญาตปิด คลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ให้แม่พรและครอบครัวนะคะ จงพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมหวังดังตั้งจิตตั้งใจไว้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย